สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ เรานี้วันนี้เราจะมานำกริ่งจีนนะครับ เราก็ไม่ทราบได้ว่าสมัยไหนครับ แต่คิดว่าไม่ต่ำกว่าเป็นพันปีครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้จริยาในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ นี่ครับ พระหล่อโบราณครับ องค์นี้ครับเป็นเนื้อออกดำครับ ดำอมแดงครับ ดำอมแดงครับ ดูแลวชมอย่างเข้าใจครับสำริดครับเป็นคล้ายๆกึ่งสำริดครับ เป็นเนื้อสำริดครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟัง โปรดใช้พิจารณาไปด้วยกันครับ ข้อมูลต่างๆที่เรา พันกว่าปีเราเกิดไม่ทันนะครับ เราก็ได้แต่สันนิษฐาน และเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นครับ ฟังและชมครับ เป็นเก่าครับ วัตถุโบราณครับ นี่ไม่ต่ำกว่าเป็นพันปีครับ พันปีขึ้นครับ พันปี พันกว่าปีครับ แต่เราไม่สามารถจะหาข้อมูลได้ชัดเจนครับ เพราะในประวัติศาสตร์เขาไม่ได้จารึกเอาไว้ครับ ไม่ได้ระบุเอาไว้ครับ ของคนจีนเขาเขา สมัยนั้นคนจีนมาที่มาจากมาอยู่ประจำประเทศไทยครับ มาตั้งรกรากทำอาจจะนำพระองค์นี้เข้ามาก็ได้นะครับ ตามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ท่านฟังอย่างมีสตินะครับ และฟังอย่างเข้าใจครับ ชมอย่างเข้าใจนะครับ กริ่งองค์นี้ครับ เป็นกริ่งจีนครับ ครับ พุทธลักษณะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับ ครับ เป็นกริ่งจีนครับ หน้าจีนจีนครับ คนสมัยก่อนเขานำเข้ามาเนี่ย เราก็ไม่ทราบได้สมัยไหน แต่ดูความเก่าครับ ไม่มีใครรู้จริงหรอกครับ ถามเขาก็ไม่รู้ครับ เขาก็อาจจะเช่าซื้อเราในความเก่าเท่านั้นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ถ้าผู้ใดมีข้อมูลดีๆหรืออย่างไรก็เอาลงมาสู่สาธารณะมากนะครับ ให้เขาเรียนรู้กันด้วยครับ บางคนเขารู้ครับ บางคนเขารู้ แต่ว่ามันจะมีกี่คนรู้ครับ เราไม่เข้าใจได้นะครับ ครับ ฟังและชมนะครับ นี่เป็นกริ่งเก่าครับ แต่งเก่าครับ เก่าครับ เก่าแต่งเอานะครับ ครับ เครื่องมือสมัยก่อนโบราณมันไม่ทันสมัยครับ เขาใช้ โลหะอะไรชนิดมาเกาแต่งกันได้นี่เราไม่ทราบได้นะครับ เราแค่มองดูแล้วก็ดูพุทธศิลป์ครับ ดูความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ดูไปด้วยกันครับ ชมด้วยกันครับ กริ่งพุทธลักษณะออกทางหน้าจีนนะครับ นี่ครับ ไปถามใครใครก็ไม่รู้หรอกครับ ผมแปดสิบแล้วผมยังไม่รู้เลยครับ ว่านั่นพ่อแม่ก็มาจากเมืองจีนนะครับ สมัยก่อนนี่ครับ ปู่ก็มาจากเมืองจีนครับ ครับ ก็ยังไม่สามารถจะรู้ได้นะครับ ผมตอนนี้ก็แปดสิบแล้วครับ ก็ยังเรียนรู้อยู่นะครับ ถ้าผู้ใดมีข้อมูลดีๆก็นำสู่มาลงสู่สาธารณะครับ ให้เป็นประโยชน์ครับ ให้เขาทำความตีตีแผ่เองครับ ครับ ตีและพิจารณาเองครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ผมจะหมุนให้ดูท่านองค์จริงครับ เป็นเนื้อสำริดครับ ครับ แดงอมดำครับ ครับ เก่าครับ เก่ามากครับรอยเก่าแต่งนี่เข้าใจตามความคิดเข้าใจส่วนตัวผมนะครับ เขาทำแล้วพระไม่สวยก็เกาเลยแต่งให้ไม่มีหน้ามีตาครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจ และดูอย่างเข้าใจครับ พิจารณาอย่างเข้าใจด้วยกันนะครับ ครับ ผมเกิดไม่ทันหรอกครับ มันพันกว่าปีนี่มันจะแค่เราแค่สันนิษฐานนะครับ ตามที่เราสันนิษฐานครับ เราดูจากโลหะความเก่าครับ ครับ พิจารณาครับ พิจารณาด้วยกันครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ องค์นี้ผมจนปัญญาจริงๆครับ ไม่สามารถจะรู้จริงๆครับ ว่าสมัยราชวงศ์ไหนไม่ทราบได้นะครับ ครับ แต่รู้ว่าตอนนั้นไม่ต่ำกว่าเป็นพันปีครับ พันกว่าปีครับที่ผ่านมาครับ ครับ คำนวณนะครับ ตามคำนวณครับ ความรู้ส่วนตัวนะครับ ครับ ผมจะไม่มาหาข้อมูลกับใครมากหรอกครับ พิจารณาอย่างมีสติครับ ด้วยสติและปัญญาของตัวเองครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับไปชมด้านหลังครับ นี่ครับ รอยเขาแต่งครับ ถ้าหลายๆปีห่างกันมันก็มันไม่เหมือนกันแล้วครับ อันนี้อาจจะเขาหล่อเสร็จแล้วไม่สวยก็แต่งเลยนะครับ เกาเกาแต่งครับ แต่ไม่รู้สมัยก่อนเขาใช้วัสดุอะไรเกาแต่งไม่ทราบได้นะครับ เพราะเราไม่เรียนรู้ถึงขนาดนั้นครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ เพราะสมัยก่อนนี่ พันกว่าปีที่ผ่านมาเรายังไม่รู้อยู่ในโลกไหนยังไม่ทราบเลยครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ มาชมด้านล่างกันครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นกิ่งก้นถ้วยนะครับ ไม่มีกิ่งนะครับ แต่พูดลักษณะไปทางกิ่งครับ เป็นก้นถ้วยครับ ก้นถ้วยนี่เกาแต่งเอานะครับ เกาเอานะครับ แต่งเอานะครับ สมัยโบราณเขาก็ไม่ เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เกาแต่งได้ขนาดนี้โลหะนี่ครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เราแค่สันนิษฐานความเก่าครับ ครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวครับ นี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ จะเป็นก้น เป็นกิ่งก้นถ้วยต้นฉบับหรือไม่ เราไม่ทราบได้นะครับ เราพูดไปรวมๆครับ พิจารณาไปด้วยกันครับ ทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ มันเก่าแน่นอนครับ อย่างนี้มันโกหกความเก่าไม่ได้ครับ ครับ พันกว่าปี กับสี่ห้าร้อยปีหรือห้าสิบปียี่สิบปีมันคนละเรื่องคนละราวครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ คลิปนี้เราจะไม่ทำนานมากครับ ครับ ดูครับ พุทธลักษณะหน้าจีนนะครับ ครับ สมัยก่อนนี่คนโบราณเขาเข้ามาเนี่ยเขานำเอากิ่งมาด้วยเราไม่ทราบได้นะครับ ว่ากิ่งองค์นี้ ก็ไม่มีใครรู้ชัดหรอกครับถามยังไงก็ไม่รู้หรอกครับ จะถามใครก็ไม่รู้หรอกครับ ครับ เพราะคนเก่าคนแก่จริงๆเนี่ยเขาก็เสียชีวิตไปหมดแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับฟังอย่างเข้าใจนะครับนี่ครับเกาแต่งอย่างนี้มันต้องเกาแต่งพร้อมตอน สร้างเสร็จใหม่ๆครับ จึงเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ดูอย่างเข้าใจชมอย่างเข้าใจครับเป็นความคิดเห็นความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ชมได้ฟังอย่างเข้าใจครับ ดูอย่างเข้าใจครับกิ่งนี้เป็นกิ่งจีนครับ ครับ ครับโลหะเก่าครับเก่ามากครับ เป็นโลหะที่น่าอนุรักษ์ไว้นะครับความเก่าครับมันดูมีความเข้มขลังด้วยนะครับ เป็นพุทธลักษณะ เป็นพระพุทธเจ้าจำลองนะครับ เป็นกิ่งครับ ปางมารวิชัยครับดูครับความสวยงามต่างๆก็พอดูได้นะครับ ถึงจะไม่สวยปริ้ง แต่ก็สวยอีกอย่างหนึ่งครับของคนโบราณครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับดูอย่างเข้าใจนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับ ผมจะหมุนให้ท่านดูอีกรอบนึงครับ นี่ครับพระผมชอบอยู่ใกล้ๆกล้องครับ ให้ท่านพิจารณาครับถ้าสนใจเข้ามาดูได้นะครับ อยู่ที่ตึกแดงครับ บางซื่อจังชั่น ตึกแดง จตุจักรครับ มาชมได้นะครับองค์จริงมีให้ดูนะครับ อยากจะชมอยากพิจารณาครับ ชมองค์จริงได้ครับ ครับ ชมได้ครับแบ่งปันได้นะครับ พระทุกองค์ที่ผมนำอยู่ในคลิปนี้ครับ ท่านผู้ใดสนใจแบ่งปัน ได้นะครับแต่ท่านต้องหาความรู้ให้มาชัดๆก่อนนะครับ ครับให้ชัดๆก่อนนะครับแล้วก็มาพิจารณาครับ มาตกลงกันครับว่าจะอย่างไร อ่า มันอยู่ที่เราสองคนนะครับไม่มีราคากลางหรอกครับพระนี่ครับ ครับ กลางใครกลางมันครับ เรากลางของเราใครจะกลางยังไงก็กลางไปครับ ในเราพูดอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้ไปต่อว่าใครนะครับ ครับอยากชมองค์จริงมาได้นะครับ ที่ บางซื่อจังชั่นครับตึกแดงครับ จตุจักรครับ เปิดทุกวันครับต่อไปครับเดือนเมษาเปิดทุกวันครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับถือโอกาสโปรโมตตัวเองครับเพิ่งจะย้ายไปอยู่ตึกแดงครับ เดือนเมษานี่ครับ ลงเต็มตัวแล้วครับมีนาก็ไปอยู่แล้วครับอยู่เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจพอสิ้นเดือนมีนาเมษาก็จะไปอยู่ทุกวันครับ เปิดครับเปิดทุกวันอยากชมมาชมได้นะครับของจริงมีครับ ไม่ต้องไปเอาของใครมาหรอกครับมาลงมายืมมาลงครับ ครับ ครับทุกองค์ครับพระที่ผมลงในคลิปของผมนะ เกือบสี่ร้อยคลิปแล้วครับ สี่ร้อยวิดีโอครับไปดูได้ครับ สนใจห้องไหนเข้ามาดูได้ครับมีของจริงให้ท่านดูทุกองค์ครับ ครับไม่ได้ไปถ่ายทำก๊อปใครมาลงนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ดูอย่างเข้าใจนะครับอย่างนี้ครับ กริ่งจีนครับหน้าเขาจีนนะครับหน้าจีนจีนครับดูครับ เขาแก่งแต่งเกาครับ ครับ สิ่งที่เรายังไม่รู้ยังมีเยอะนะครับ ในปัตตภีในโลกนี้มันยังมีสิ่งซ่อนเร้นอยู่เยอะครับ เราก็ไม่รู้สามารถจะรู้ได้หมดหรอกครับ ได้แค่ความคิดเห็นส่วนตัวแค่สันนิษฐานครับ อุปมาอุปไมยเท่านั้นแหละครับ ครับ ที่รู้จริงๆมันก็ตายไปหมดแล้วครับเสียชีวิตหมดแล้วครับ ที่คนเขารู้จริงๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับ ขออภัยครับชัดไหมครับใช่ไหมครับสวยชัดใช่กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ ครับ พระผมอยู่ใกล้ๆกล้องให้ท่านชมนะครับ ครับพิจารณาอย่างเข้าใจครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ สวัสดีครับ